นะคะ วันนี้ครูว่าน่าจะจบได้นะคะ กฎข้อที่1ของอุณหพลศาสตร์เนี่ยเขาจะกล่าวถึงพลังงานภายในระบบงานที่ทำโดยแก๊สนะคะ แล้วก็การประยุกต์ของอุณหพลศาสตร์นะคะ เราเรียนเรื่องทฤษฎีจลน์มาแล้วเนาะนะคะ ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยเขาจะกล่าวถึงพฤติกรรมของแก๊สอุดมคติใช่ไหมคะในระดับโมเลกุลเนาะ ก็จะพูดถึงอัตราเร็วเฉลี่ยพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุล ให้ไปสัมพันธ์กับความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมินะคะอุณหภูมิ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูพลังงานหัวข้อพลังงานภายในระบบก่อนนะคะ พลังงานภายในระบบคือพลังงานภายในนะคะ ของแก๊สหรือพลังงานภายในระบบ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแก๊สและก็จำนวนโมเลกุลนะคะ ของแก๊สที่มีในระบบนะคะแต่โดยส่วนใหญ่เราจะคิดว่ามันไม่ขึ้นกับจำนวนโมเลกุลของแก๊สแต่จริงๆแล้วพลังงานภายในระบบนะคะจะขึ้นอยู่กับโมเลกุลของแก๊สด้วยนะคะนอกจากอุณหภูมิแล้วก็ N นะคะ ทีนี้พลังงานภายในระบบนะคะพลังงานภายในระบบเนี่ย ภาษาอังกฤษก็คือ internal นะคะ energy of a system นะคะ พลังงานภายในระบบ ถ้าในหัวข้อที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือพลังงานภายในของแก๊สบางทีนะคะพลังงานภายในอาจจะใช้แค่ว่าพลังงานภายในก็ได้ พลังงานภายในหรือภาษาอังกฤษก็คือ internal นะคะ energy อันนี้เป็นพลังงานทั้งหมดนะคะพลังงานทั้งหมดเนี่ย ที่ บรรจุอยู่ในระบบนะคะพลังงานของแก๊สที่บรรจุอยู่ในระบบทีนี้ เราจะพูดถึงในอุดมคติเราจะไม่พูดถึงแก๊สในธรรมชาตินะคะ โอเคทีนี้นักเรียนมาดูเนาะอันนี้ครูเขียนไว้แล้วครูสอนห้อง10ไว้แล้วนักเรียนมาดูตามแล้วกันเนาะ พลังงานภายในระบบนะคะหรือ internal energy of system นะคะก็คือ เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว U ตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะหน่วยของมันก็คือจูลนะคะ J ทีนี้เวลาเราคิดพลังงานภายในระบบเนี่ยนะคะ ความหมายของมันก็คือผลรวมของพลังงานจลน์ของโมเลกุลของแก๊สทั้งหมด ถ้าครูเขียนนะคะ ถ้าครูเขียน ย่อยๆเล็กๆตรงนี้นะคะU เนี่ยก็คือ EK 1บวก EK 2บวก EK 3ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงบวก EKN นะคะ ก็คือมี n มีจำนวนโมเลกุลทั้งหมด n โมเลกุลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า เราเขียนเป็นสมการก็คือมันจะได้ U หรือพลังงานภายในระบบเนี่ยเท่ากับ n คูณกับ EK เฉลี่ย นักเรียนจำสูตร EK เฉลี่ยได้เนาะนะคะนนทวัฒน์อยู่ไหมลูก
ครับผม
สูตร EK เฉลี่ยนะคะ มันก็คือ3ส่วน2 kBT จำได้ไหมนะคะ ที่ครูพิสูจน์ให้ดูเนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมนนทวัฒน์
ครับ
EK เฉลี่ยของเราคือ3ส่วน2 kBT ครูก็เลยเอามาแทนค่าในสมการนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือ3ส่วน2นะคะ kBT n ก็ n ตัวนี้นะคะ โอเคนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราหา n เนี่ย n ได้จากอะไรคะ จำนวนโมลคูณกับเลขอะโวกาโดเนาะนะคะ ครูก็เอามาแทนใน n ส่วน kB ก็เป็นค่าคงตัว แก๊สหารด้วยเลขอะโวกาโดนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะได้ n 3ส่วน2 n Na แล้วก็ kB ครูก็แทนเป็น R ส่วน Na นะคะ สิ่งที่ตัดกันได้ก็คือ Na ตัด Na เนาะ เพราะฉะนั้นสมการพลังงานภายในระบบของครูก็จะได้เป็น3ส่วน2นะคะ N R แล้วก็ T โอเคนะคะ N R แล้วก็ T ทีนี้ นะคะ